รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นั่นลุงชิดทิศมีคุณยายสำลีพี่เทิดน้องนุชแม่พลอย อยู่ต่างบ้านต่างดอยผูกพันรักกันเหมือนดังญาติพี่น้องท้องเดียวกัน เจ็บป่วยไข้หนักเบากระดูกต้นคอหัวไหล่ต่างช่วยแบ่งเบา สุขใกล้ชิดบ้านเราปันน้ำใจเหมือนครอบครัว ปวดเวียนหัวหรือป่วยตัวร้อนเจ็บจนนอนไม่ไหวใครขึ้นใจ
สวัสดีครับเอาละครับอโรคาตอนตลาดนัดสุขภาพครับ
ค่ะเป็นอโรคารูปแบบใหม่นะคะพี่ธง
นะครับวันนี้ฉากเราเปลี่ยนแปลงใหม่โอ้โหอะไรเนี่ย
ใช่พี่รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลค่ะ
โอ้โหจากสสสนะครับ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพ.สต.คือโครงการยกระดับสถานีอนามัยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการที่มีประสิทธิภาพมาตรฐานได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพของตนเอง สัญลักษณ์ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลซึ่งเป็นรูปหัวใจนั้นหมายถึงการร้อยรัดเข้าด้วยกันของหน่วยงานต่างๆมีตรากระทรวงสาธารณสุขอยู่ตรงกลางซึ่งหัวใจดวงที่หนึ่งนั้นหมายถึงรพ.สต.ดวงที่สองหมายถึงอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน ดวงที่สามหมายถึงแผนสุขภาพตำบลภายใต้การนำของรพ.ส.ดวงที่สี่หมายถึงกองทุนสุขภาพตำบล ภายใต้นโยบายที่ให้ความสำคัญจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
เบื้องต้นของผู้ที่ได้รับการรักษาก็ต้องไปที่อนามัยก่อนที่จะเข้าไปในตัวจังหวัดหรือตัวอำเภอนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ก็จะเป็นอยู่ที่อนามัยนี่เองนะครับผม
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นขวัญใจชาวบ้านแต่ตอนนี้จะเป็นขวัญใจชาวบ้านมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนี้ตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้ว
ค่ะ
นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผม
ค่ะแล้วพี่ว่ารพ.สต.หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งค่ะพี่ธง
ครับ ครับ ยังไงครับ
คือจะรู้จักทุกคนในหมู่บ้านหรือในตำบลนั้นเลยคือลุงมาลุงไปป้ามานี่จะรู้จักอ้าวลุงเป็นยังไงป้าเป็นยังไง
นะครับ ดูกันเองดูเป็นกันเอง
ใช่ค่ะเพราะว่าเขารู้จักเป็นคนพื้นที่แล้วก็รู้จักคนละแวกนั้นอยู่แล้ว
ครับ บางทีอนามัยปิดแล้วนะครับแต่รู้ว่าบ้านคุณหมอบ้านคุณพยาบาลอยู่ไหนก็ไปเคาะเรียกได้นะครับก็เรียกว่าเป็นกันเองอย่างมากเลยนะครับอ้าวแขกรับเชิญของเราทั้ง3ท่านนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เคยไปหรือเปล่าอนามัยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต้องไปถามกันนะ
นะครับ
ค่ะ
ท่านแรกครับ
คุณเปิ้ลนาคอนดีเจแทนคลื่น 98.5 Good FM และคุณเจี๊ยบ
นั่นลุงชิดทิด สวัสดีครับ โลกมนุษย์แม่ อยู่ตามบ้านตามดอย
อะไรอ่ะ
กระดูกไม่ค่อยดีอ่ะเต้นดิเต้นเต้นนะฮะ เต้นดิ เอาไม่เต้นอ่ะ
เอาพิธีกรนี่
นี่เต้น
บีบอยเนี่ยผม
วันนี้รายการเปิดวันแรกใช่ไหมฮะ
บีบอยเนี่ยผมได้ตั้งแต่ตอนผมอยู่ป .3 นะ
โอ้โห
เต้นได้
B O Y B boy ไม่หาเล่าสู่กันฟัง เอาเรื่องนี้ก่อนไหมเรื่องดอกมะลิวันแม่
ค่ะวันแม่
วันแม่
ก็
รู้สึกยังไงที่อายุเท่าแม่แฟนฮะ
จูบเลย ก็คือวันแม่เนี่ยทีแรกเราก็ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอเราได้มีโอกาสไปเห็นภรรยาคลอดลูก โอ้โห
คุณคลอดแล้วเหรอ
รู้สึกมันยิ่งใหญ่มาก คนเป็นแม่มันต้องเจ็บปวดขนาดนี้เลยเหรอวะ
ใช่คุณเข้าไปดูตอนคลอดไหม
อ้าวนี่ผมถ่ายคลิปมาเลยถ้าอยากเห็นคลิปนี้เดี๋ยวต้องกดโหลดก็ไปดูได้
หาตังค์จากลูก
ตอนนี้มาถามถึงผลงานของน้องเจี๊ยบนะครับเห็นว่ามีหนังภาพยนตร์อยู่เรื่องชื่อเรื่องว่า
เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักค่ะพอดีเข้าวันที่ 12 สิงหา
วันแม่พอดีเลย
ใช่
นะครับเชิญทั้งสามท่านที่ท่านโพเดียมเลยครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ
นะครับผมวันนี้ครับจะพาท่านผู้ชมนะครับและก็แขกรับเชิญทั้งสามท่านนะครับไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาวงกฏ
เขาวงกฏ
จังหวัดจันทบุรีนะครับอ้าวพร้อมกับมีคำถามอยู่ในนั้นด้วยอ้าวแขกรับเชิญต้องดูให้ดีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
เชิญชมค่ะ
เราขอพาคุณผู้ชมมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาวงกฏอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรีกันครับ การทำงานของเจ้าหน้าที่ยังไม่ใช่แค่ทำงานในรพ.สต.เพียงอย่างเดียว แต่ยังบุกลงพื้นที่ให้บริการแก่ผู้ป่วยที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารไม่สามารถมารับบริการที่รพ.สต.ได้ เพื่อให้ประชาชนได้รับสิทธิในการรักษาอย่างเท่าเทียมกัน
คือจากการตรวจเยี่ยมผู้ป่วยนะคะที่เราไปติดตามเยี่ยมตามบ้านในช่วงแรกๆนะที่ได้ลงมาปฏิบัติงานเนี่ยก็พบว่าพื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยค่อนข้างทุรกันดารแล้วคือไกลเนาะการเดินทางก็ลำบากแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ก็คือจะค่อนข้างฐานะไม่ค่อยดีนะคะฉะนั้นในการที่เขาจะหอบคนไข้หนึ่งคนที่เป็นผู้พิการ หรือว่าทุพพลภาพเนี่ยมาหาเราที่อนามัยเนี่ยเป็นจุดที่แบบเป็นเรื่องยากซึ่งเราเห็นว่า ในการลงไปเนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็จะเป็นการดูแลที่ดีกว่าด้วยค่ะถ้าเราไปก่อนที่มันจะเกิดปัญหาเนี่ยจะดีกว่าค่ะคือเราจะเน้นเชิงรุก ซึ่งจากการทำงานก็พบว่า พอเราทำแล้วคือได้ผลดีนะคะแต่คนไข้ก็คืออาการก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้พี่ ท้องได้กี่เดือนแล้วคะ
5 เดือน
น้ำหนักก็ตอนนี้5 เดือนครึ่งน้ำหนักขึ้นมาอีก2 อาทิตย์ใกล้กับมัน ตอนนี้60ครั้งที่แล้ว59ก็ขึ้นมา1 กิโลก็โอเคนะคะเป็นไปตามเกณฑ์เนาะปกติดีนะคะ5 เดือนครึ่ง วันนี้เราจะใช้ไม้สามเกรดนะคะเป็นการตรวจของพี่ว่าของพี่มีประสิทธิภาพดีแค่ไหนนะคะ
เอาละสิครับเจ้าไม้สามเกรดที่คุณพยาบาลถืออยู่นั้นมันใช้ทำอะไรกับผู้หญิงตั้งครรภ์กันแน่
คำถามข้อนี้เมื่อกี้เห็นนะฮะไม้สามเกรดนะครับผมถ้าตอบถูกนะครับรับไปนะครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า 8,000 บาทนะครับแต่ถ้าตอบผิดครับ หลอดกาแฟโบราณ หลอดกาแฟโบราณไปดูดใครดูดมันนะครับ
โอ้ยดูดฟันพี่แล้วไง
ให้จับ
ผมอยากจะบอกเลยนะฮะว่า เรื่องนี้เนี่ยเมื่อกี้เขากำลังหาคนท้องอยู่
ให้จับ
เพิ่งผ่านมาตรงนี้ ไอ้ไม้นี้เอามาถามผมโอ้โห
คำถาม ให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับที่จันทบุรีนะครับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาใช้กันที่นั่นนะครับเขาเรียกกันว่าไม้สามเกรด เอ๊ะมันยังไงพี่ช้อย
พี่ช้อยค่ะ
เชิญครับหมอพี่ครับ
ก็จากภาพ VTR ที่ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
พี่น้องชาวจันทบุรีรู้เลยว่าอะไรนะครับผมเชิญครับ
ค่ะที่มีผู้ป่วยตั้งครรภ์ไปนะคะแล้วที่ทางรพ.สต.เนี่ยก็จะใช้ไม้เนี่ยในการตรวจ บอกว่าตรวจของพี่ซึ่งยังไม่ทราบว่าอะไรก็มาเป็นคำถามในข้อนี้ละค่ะคำถามข้อที่1นะคะถามว่าไม้สามเกรดนี้ใช้วัดอะไรในหญิงตั้งครรภ์
หญิงตั้งครรภ์นะ
ครับ
ข้อที่1
วัดหัวนมค่ะ
ไม่ต้องไป สอง
วัดสะดือค่ะ
วัดสะดือ
เห็นไหมสะดือมันจะปูดออกมานะ
ปูด
มันปูดปูนออกมานะ
ค่ะ
ข้อที่3ครับ
วัดช่องคลอดค่ะ
จากประสบการณ์นะฮะ <laughs> ล่าสุดเลยนะครับของลูกผู้ชายแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นพ่อคนแล้วก็จะพาภรรยาเนี่ยไปหาหมอที่อยู่ตลอดเวลาไปตรวจตลอดเวลานะฮะแล้วก็เขาก็จะตรวจหมดตั้งแต่นมนะฮะหน้าอกเนี่ยดูว่าน้ำนมจะไหลไหมจะมี
น้องเจี๊ยบก็อายมากเลยนะแต่มันเป็นอย่างนี้จริง
ไม่ใช่อันนี้เราพูดเรื่องจริงนะครับแต่นี่ผมพูดในฐานะที่ใช่ที่เห็น
ภรร
ยามาหัวนมเนี่ยคือมันจะมีพัฒนาการ เติบโตเบ่งบานเนี่ยตาม เดือนของลูกที่จะคลอด1 เดือนเท่านี้2 เดือนเท่านี้3 เดือนเท่านี้4 เดือน5 เดือน ใกล้คลอดอย่างนี้
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
คุณก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นข้อหนึ่งคือวัดหัวนม
ผิด
ที่จะได้ทำบิด
สะดือ
วัดสะดืออะไรวัดสะดือข้อที่สองวัดสะดือ
มันต้องพูดถึงสะดือ
เพราะสะดือ
เพราะว่าสะดือเนี่ยภรรยาผมเนี่ยทีแรกใช่ไหมแต่ว่า
จะเรียบ
ตอนเดือนถึงเดือนปุ๊บพอโตๆมาสะดือจะค่อยๆ
ขยายตัว
มันจะค่อยๆตื้นตื้นจนแบบพอใกล้คลอดปุ๊บมันจะปิด ปิดปุ๊บมันจะมีเส้นดำๆเส้นดำๆขึ้นเส้นดำๆขึ้นตรงท้องขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นนี่ มันจะเราต้องหาอะไรที่มาวัดให้ได้ว่าตอนนี้มีปัญหาอะไรอะไรต่างๆ
สะดือเป็นตัวบ่งชี้
ใช่วัดช่องคลอดเนี่ยผมว่าก็คง ยังไงคุณหมอก็ต้องตรวจแต่ผมไม่ได้เข้าไปดู ผมจึงไม่เห็นไอ้ไม้อันนี้
มาที่น้องแทนบ้าง
ของแทนนี่คือเป็นความบังเอิญที่อาจจะตอบถูกเลยเพราะว่า มีทริปหนึ่งต้องไปเชียงใหม่ก็เลย search ข้อมูลตอนจัดรายการเนี่ยนะ Google เกี่ยวกับลูกชิ้นหัวนมนี่เรื่องจริง
อ๋อลูกชิ้นหัวนมอร่อยมาก
ไม้เท่าไหร่ไม้
เล็กๆนะใส่ก๋วยเตี๋ยว
ร้านช่างอ๋องใช่ไหมไอ้ร้านอ๋อง
ผมเคยกินแต่นมวัวย่างมันอร่อยเลยนะอันนี้ลูกชิ้นหัวนม
ลูกชิ้นหัวนม
เคยได้ยินเคยได้ยินค่ะ
แต่ไม่สนใจมันมีต่อ คล้ายกันฮะนึกออกไหมฮะเวลา search หัวนมบอดผมไม่สนใจเกี่ยวกับหัวนมบอดก็เลยคลิกเข้าไปดู
ไม่ได้สนใจลูกชิ้นหัวนมเลย
ไม่เอาแล้ว
ลูกชิ้นหัวนมบอด
ไม่มีลูกชิ้นหัวนมบอดหัวนมบอด
เลย
ผมเลยคลิกต่อไป แล้วมันมีอุปกรณ์ที่ไว้วัดหัวนมบอดของผู้หญิง ซึ่งอันนี้ไอ้ไม้สามเกรดเนี่ยเอาไว้ใช้วัดเกี่ยวกับเรื่องของหัวนมบอด
เห
รอ
จริงๆ
คุณถามผู้หญิงเขาบ้างไหมถามผู้หญิงเขาบ้างไหมทั้งหมดในเรื่องของผู้หญิงทั้งหมดเลยนะน้องเจี๊ยบ
เขาจะไปรู้อะไร
เชื่อตามไหม
เขายังเป็นหญิงสาวอยู่ เขายังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ตั้งครรภ์
คือเจี๊ยบไม่เคยเห็นไม้นี้ แล้วก็ในครอบครัวไม่มีใครที่จะท้องแล้วก็ไปดูอะไรคือไม่รู้ประสบการณ์เกี่ยวกับคนท้อง
ในครอบครัวก็ไม่เคยกินไอติมด้วย
อันนี้แต่ว่าเมื่อกี้ที่ดูวิทยาเขาพูดว่าให้ใช้วัดของคุณอะไรอย่างงี้ป่ะคะ
คุณเจี๊ยบไอเดียเขาดีนะ
ว่า
คือสังเกตคือคำพูดว่าใช้วัดของคุณ
ส่
วนมากเขาจะเรียกเป็นของไงของเหมือนของลับ
ไอ้ของคุณนั่นมันคือวัดอะไรอ่ะ
ก็ของคุณไง
ของคุณน่ะ
ของท่านเขาก็ต้องพูดว่าใช้วัดหัวนมคุณ หรือใช้วัดสะดือคุณแต่ถ้าบอกว่าใช้วัดของคุณ เจี๊ยบก็ตั้งข้อสมมติฐาน ดีไงไม่ถึงดีฉลาดไงฉลาดในการจับ
อย่าไปมองเรื่องอื่นนะให้มองเป็นเรื่องนี้นะ
ใช้วัดของคุณไง
ประทานโทษนะอันนี้เคย ผ่านการใช้งานมาแล้วดูไหม
มีกลิ่นน้ำนมแม่
ไม่ใช่ข้อหนึ่ง
ถ้าเป็นข้อ3ก็แย่เลย
เอา
ไม่ควร
ถอยไป
ไม่ควรให้ผมพิสูจน์โดยการ
ไม่ดู
ไม่ควรให้พิสูจน์โดยการดม
เครื่องดูดฝุ่นมูลค่า 8,000 บาทนะฮะถ้าถูกแต่ถ้าผิดนะฮะ
เอามาดูดหัวนมเลยนะ
ครับคุณเปิ้ลห้ามมองออกไปที่ไหนทั้งสิ้นตอบครับ
ขอตอบว่าเป็นเครื่องวัดหัวนมครับ
มั่นใจครับ ตอบเลยนะครับ
ครับ
วัดหัวนมคำตอบครับวัดหัวนมเป็นคำตอบที่ ถูกครับ
เดี๋ยวพี่ครับพี่เคลียร์ให้ด้วยครับผมอยากรู้มากว่าจริงๆแล้วคือเอาวัดยังไง
นะครับตอนนี้นะฮะเราไปดูคำเฉลยจากภาพ VTR เชิญครับ
เชิญค่ะ
ข้อประโยชน์ของไม้สามเกตนี้นะคะคือใช้วัดหัวนมหญิงตั้งครรภ์เพื่อเตรียมหัวนมไว้สำหรับให้ทารกดูดหลังคลอดได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะคะวิธีการใช้นะคะก็จะใช้ไม้สามเกตเนี่ยนะคะวัดที่หัวนมของหญิงตั้งครรภ์โดยจะวางที่โคนของหัวนมและจะดูว่าหัวนมเนี่ยยาวอยู่ที่เกรดไหนนะคะจากตัวอย่างนี้ก็จะอยู่ที่เกรด3คือสีเขียวนะคะทารกก็จะดูดนมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะถ้าเกิดอยู่ที่แถบสีแดงคือเกรด1นะคะถ้าเกรดนี้คือเราต้องรีบให้การแก้ไขโดยด่วนนะคะโดยใช้ ไซลิง10 cc นะคะตัดด้านที่เป็นหัวฉีดออกแล้วก็กลับไซลิงอีกด้านหนึ่งมาใส่แล้วก็จะวางโคนของไซลิงเนี่ยค่ะที่หัวนมแล้วก็ดึงมาพอสมควรนะคะแล้วก็ปล่อยออก ก็จะทำประมาณสัก 4-5 ครั้งนะคะโดยในแต่ละวันจะทำประมาณสัก 3-4 ครั้งในกรณีที่ไม่ได้ผลนะคะก็จะแนะนำให้ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อได้รับการตรวจรักษาและสามารถให้นมบุตรได้อย่างมีประสิทธิภาพได้มากที่สุดค่ะ
และการที่คุณแม่มือใหม่ที่มีหัวนมบอดจนไม่สามารถให้นมบุตรได้ อาจจะส่งผลถึงเด็กเพราะเด็กอาจจะไม่ได้รับน้ำนมที่มีสารอาหารครบถ้วนเด็กจึงต้องพึ่งน้ำนมจากสัตว์ที่มีขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปซึ่งมีราคาแพง ถ้าคุณแม่สามารถปรับปรุงแก้ไขหัวนมได้ก่อนที่จะคลอดบุตรก็จะลดค่าใช้จ่ายลงไปและเด็กยังได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและมีสุขภาพแข็งแรงอีกด้วยครับ
ข้อนี้ตอบถูกครับรับไปเลยครับเครื่องดูดฝุ่นมูลค่า 8,000 บาทครับ เรายังมีเกร็ดความรู้สนุกๆนะครับจากจังหวัดจันทบุรีให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยครับ
ว่ากันว่าถ้าได้ไปจังหวัดจันทบุรีแล้วไม่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเรียกได้ว่ายังไปไม่ถึงเมืองจันทร์เลยก็ว่าได้ครับแต่เอ๊ที่ได้ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงแท้จริงแล้วมีที่มาจากอะไรกันแน่บางก็ว่าสมัยก่อนนำเนื้อเลียงผามาทำบางก็ว่านำเนื้อมาเรียงเป็นแผ่นความจริงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่ติดตามในช่วงหน้าครับก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงชื่อนี้มีที่มาหลากหลายบางก็ว่าสมัยก่อนนำเนื้อเลียงผามาทำบางก็ว่านำเนื้อมาเรียงเป็นแผ่นความจริงแล้วคำว่าเลียงนั้นหมายถึงการโขลกในครกก่อนนำมาปรุงแกงก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงที่มีสูตรเฉพาะใส่เครื่องต่างๆนำมาตำโขลกแล้วจึงนำมาปรุงทำน้ำซุปส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตัวนี้หาได้มากในพื้นที่นี้เท่านั้นกลิ่นมันจะหอมมากและเจ้าเร็วนี้เองที่นำมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวแล้วทำให้หอม
เร็วเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณมากมาย เช่น เมล็ดจากผลที่แก่จัด เป็นยาแก้ท้องขึ้น ท้องอืดเฟ้อ ขับลม แก้คลื่นเหียนอาเจียน ดอก แก้พิษ อันเกิดเป็นเม็ดผื่นคันตามร่างกาย ผล รักษาโรคริดสีดวงทวาร แก้ท้องอืดเฟ้อ แก้ปวด ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงของแท้แบบนี้ มีประโยชน์ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว
เข้าสู่คำถามข้อที่ 2 ถ้าตอบถูกนะครับ รับไปเลยครับ เครื่องลดปวดเฉพาะที่ มูลค่า 11,000 บาท
โอ้โห
ถ้าตอบถูกนะครับ
ด้วย
นะครับ
ไหนจะลอง
คำถามข้อที่ 2 ก็เกี่ยวกับว่านนะครับ
ค่ะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของสมุนไพรอีกเช่นกันนะคะ
ที่ผมถืออยู่นี้ก็คือว่าน AF พอยิ้มยิ้มนะครับ ว่านรางจืด
ว่านรางจืด
นะครับมีสรรพคุณต่อร่างกายเยอะแยะมากมายเอาให้ดูหน่อยไหมให้ดู
ได้ค่ะ
ให้ดู
เคยได้ยินคำว่ารางจืด
รางจืด
ชาอะไรพวกเนี้ยค่ะ ชารางจืด เคยเห็นในร้านซูเปอร์มาร์เก็ต
เอาละครับท่านผู้ชมที่ใช้สมุนไพรอยู่ หรือว่ามีอายุหน่อยโอ้โหสบายเลยคำถามนี้ว่านรางจืดครับคำถามครับ
ค่ะคำถามข้อที่2นะคะ ถามว่า สมุนไพรว่านรางจืด มีสรรพคุณใดต่อร่างกาย
1.
ล้างพิษค่ะ
ล้างพิษนะฮะล้างพิษ 2.
ถ่ายพยาธิค่ะ
ถ่ายพยาธิและข้อที่
ยาระบายค่ะ
3 โอ้โหยาระบายนี่หลายชนิดนะสมุนไพร
เคยเห็นหรือเปล่า
เห็นชารางจืดอะค่ะตามซุปเปอร์เพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทั้ง3ข้อเนี่ยทั้งล้างพิษถ่ายพยาธิยาระบายเนี่ยเหมือนมันเป็นได้หมดเลย
ได้หมดทุกอย่าง
เพราะจริงๆแล้วบางที
สรรพคุณครอบจักรวาลมาก
สมุนไพรไทยมันชอบแบบเขาเรียกว่าอะไร
ด้านนี้
ใช่
ค่ะลำไส้
ใช่ใช่ใช่เจ๊ว่าน่าจะเป็น
ไม่รู้คุณก็วิเคราะห์มา
ล้างพิษล้างพิษ
ผมเนี่ยค่อนข้างชัดเจนข้อมูลผมเยอะ
ล้างพิษนะ
ว่าจะเป็นล้างพิษเพราะถ่ายพยาธิก็ไม่น่าใช่ค่ะ
ค่ะดีเจแทนค่ะ
กดเข้าไปใน Google
ผมว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกดีท็อกนะดีท็อกพวกล้างพิษ
แปลว่าล้างพิษ
ใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
ที่ถ่ายออกมาเนี่ยนะถ่ายพิษออกมานะอ้าวมีล้างพิษล้างพิษแล้ว
ผมเคยอ่านในหนังสือแบบหนังสือพระอ่ะแล้วผมคุ้นๆว่ามันมี ว่านรางจืดอยู่
เป็นอะไรคะ
ไม่รู้อยู่หน้าไหน
ยาฆ่าหญ้าหรือว่า
คิดว่าผมไปยาระบายดีกว่า
ต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้วครับท่านผู้ชมที่เคยใช้สมุนไพรคงจะรู้ดีนะครับว่าว่านรางจืดนั้นมีสรรพคุณใด แต่แขกรับเชิญ3ท่านนี้วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะครับมี2เสียงนะฮะคุณเจี๊ยบ